สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม echocalypse กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในวันนี้ก็จะมาเปิดหากาชาตัวละครตัวใหม่กันนะครับ ซึ่งคราวที่เราไปเนี่ยพูดชื่อตัวละครใหม่ผิดหลายรอบมาก ผมรู้สึกอายตัวเองเหลือเกินแบบ กูพูดชื่อใครไป กูพูดผิดหลายรอบมากจนกูแบบอยากขุดดินฝังตัวเองไปเลยอะแบบ อยากมุดดินหนีอะแบบไม่ไหวแล้ว โอ้ยกูอาย กูพูดชื่อผิดนะครับผม ก็วันนี้ตัวละครตัวใหม่แล้วก็อีเวนต์ใหม่นะครับผมอีเวนต์ใหม่มาดูกันนะครับก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับผมตีบอสประจำวัน raid บอสเคลียร์เนื้อเรื่องด่านนะครับผมแล้วก็แลกของเนาะ ซึ่งของที่ควรแลกก็จะเป็นรูปโปรไฟล์รูปโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์ เศษกาชานะครับผมประมาณนี้นะครับที่ควรแลกก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อ่ะซึ่งตัวละครใหม่นี้นะครับผมอยู่ใน สายจักรพรรดินะครับผมก็เชื่อนั่นก็คือกวินนีเวียนะตอนแรกผมอ่านชื่อเธอไปแบบชื่ออะไรวะเนี่ยกวินนีเวียเหรอ ชื่อกวินนีเวียเนี่ยมันฟังดูแปลกว่าสำหรับท่านผู้ชมผมว่ามันแปลกมากเพื่อเพราะว่าคนต่างประเทศเนี่ยคนฝรั่งเนี่ย ตั้งชื่อว่ากวินนีเวียเหรอวะมันลองคิดดูนะถ้าคนตั้งฝรั่งตั้งชื่อว่ากวินนีเวียนี่มันฟังดูแปลกนะครับผมสำหรับผมนะ ก็งั้นผมก็คงต้องขอเรียกเธอว่ากวินนีเวียดีกว่านะครับผมถ้าถ้าเรียกว่ากวินนีเวียน่าจะฟังดูเข้าหูมากกว่านะครับผมโอเคซึ่งกวินนีเวียเนี่ยเป็นตัวละครแท้งตัวใหม่ของจักรพรรดินะครับผมทำไมเธอถึงเป็นแท้งเราก็มาอ่าน skill เธอกันดีกว่านะครับผมว่าเธอทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะ skill แรกนะครับผมกวินนีเวียเป็นผู้นำการต่อสู้นะครับผมทำ damage กายภาพใส่ศัตรูกางเขนห้าสิบเก้าของค่าพลังโจมตีของตัวเองนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือดให้ตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเว้ย เฮ้ย skill แรกก็เจ๋งแล้วปะตีปุ๊บฮิวเลือดตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด เป็นแท้งที่ฮิวตัวเองได้คือเจ๋งมากนะครับและยิ่งเลเวลเยอะยิ่งฮิวแรงไม่เห็นปะเลเวลสามฮิว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Holy shit แท้งที่ฮิวตัวเองได้นานี่นี่มันเอฟเฟกต์ความโกงอะไรกันนี่บอกได้เลยนะครับว่าควรควรเปิดหามากน่าเปิดมากเป็นแท้งที่ฮิวตัวเองได้น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับผม และ ulti ของเธอนะครับผมกวินนีเวียสร้างแรงบันดาลใจให้กับสาวกนะครับผมทำ damage กายภาพใส่ศัตรูเป็นกางเขน หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตีของตัวเองนะครับผมแล้วก็เสริมเกล็ดมังกรให้เป้าหมายฝ่ายตรงฝ่ายของตนอีกหนึ่งอีกแถวหนึ่งต่อเนื่องสองรอบนะครับผมอีกแถวหนึ่งก็น่าจะประมาณว่า น่าจะเป็นแถวหลังไม่ก็แถวข้างๆอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนกันนะครับผมว่าจะ buff ยังไงเดี๋ยวต้องเอาไปลอง test ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะซึ่ง buff เกล็ดมังกรเนี่ยคืออะไรนะครับผมถ้าเพื่อนได้ buff เกล็ดมังกรก็คือเมื่อเลือดเมื่อเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของเพื่อนเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะโอนย้าย damage ทุกอย่างมาให้กวินนีเวียนะครับก็คือ ถ้าเพื่อนโดนตีย้าย damage ที่เพื่อนได้รับเนี่ยให้กวินนีเวียโอ้โหเป็นแท้งที่รับตีนจัดๆเลยเว้ยคือแบบเพื่อนโดนตีอ๋อไม่นะฉันโดนตีแต่กูมี buff กวินนีเวียอยู่ไงก็เลยโอนย้าย damage มาให้กวินนีเวียแทนนะครับผม โคตรเจ๋งบอกเลยเจ๋งมากนะฮะ และก็ skill สามบอกเลยว่าเจ๋งเหมือนกัน เมื่อเริ่มเกมนะครับผมกวินิเวียได้ ulti เต็มเว้ยก็คือได้ใช้ ulti เต็มเลย แบบไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยเว้ยเปิดมากู ulti จบ โอ้โห เชี่ยนี่มันแท้งในอุดมคติเว้ยนี่คือแท้งในอุดมคตินะครับผมแบบโอ้สุดยอดน่าเปิดหาอย่างมากนะครับผมในวันนี้ก็จะมาเปิดหาเธอกันนะครับหวังว่าจะได้แบบง่ายๆเหมือนตัวละครอื่นๆนะครับผม ก็หวังว่าจะไม่ยากจนเกินไปนะครับโอเคงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมกับที่ multi แรกนะครับ let's go ไป ได้เปล่าทอง อ๋อม่วงโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปกติปกติ echocalypse มันก็อย่างนี้แหละนะครับผม ไปกันต่อที่ multi ที่สองนะครับผม ลุย มาหน่อยซี่ทองอะทอง โอเค กูเห็น background แล้วแหละกูรู้เลยว่าหลุด rate ชัวร์ๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะก็เป็นคามีเลียนะครับผมก็มีอยู่แล้วนะครับเป็นน้องดูดเลือดเอาไปแทงได้นะครับถ้าปั้นดีๆเนาะ โอเคก็ถือว่าได้แล้วกันนะน้องดูดเลือดเอาไปเพิ่มดาวได้โอเคหลุด rate แล้วหนึ่งตอบ โอเคต่อไปนะครับผม multi ที่สามนะครับ let's go ทองแตกเลยได้ปะทองแตกเลยอ่ะคือจะดีมาก โอเคม่วงไม่เป็นไรไม่เป็นไรม่วงก็ได้ม่วงก็ได้ ไปกันต่อยาวๆนะครับ multi ที่สี่ เฮ้ยคลิปนี้ก็โดนหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยังม่วงอยู่โอ้ชิวโอ้โชโอ้โช หนักนั้นเนี่ยหมื่นเพชรแล้วนะ multi ที่ห้านะครับผม โอ้โอเค เอ้ยนานๆทีเป็นอย่างนี้ทีว่ะ echocalypse ทำอย่างทำให้ผมอยู่ใน deep deep มากนี่นี่คือ deep นะ multi ที่หกแล้วนะครับผม อุ้ยเข้าเข้าลึกเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้ว โอเคนะครับผมกวินนิเวียได้มาแล้วหก multi หมื่นสองพันเพชรโอ้โหโชว์โอ้ยโชว์ให้โชว์ ก็ก็ก็จุกอยู่ก็จุกอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเลยนะจุกอยู่พอสมควรนะครับผมหก multi แน่ โอ้ยโดนเยอะเว้ย ก็โอ้โหแล้วมันได้ตัวสุดท้ายด้วยโอเคขอบคุณที่ยังออกนะครับผมโอเค อาวุธเปิดดีไหมไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมไม่มีเพชรทำอย่างอื่นนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเหรอโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีอันนี้บอกเลยนะครับว่ามาเปิดหากันเลยนะครับเพราะว่าโคตรดีใครไม่เปิดหานี้เนี่ยคือผมบอกเลยนะครับว่าพลาดมากเพราะว่ามันมันคือของดีจริงๆอะแหละนะ กับไอแหวนของ นีเมลลุงเนี่ยคือแม่งแรงมากนะเว้ยแม่งเอามังกรมาพ่นไฟแล้วแบบแรงชิบหายนะครับผม ก็มีแปดสิบเอ็ดอ่ะมีแปดสิบเอ็ดเลยนะเว้ยเปิดเปิดไปหน่อยละกันนะครับผมยังไงมันก็ไม่ออกให้ทองให้หรอกแต่มันไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่อยู่แล้วแหละมันเป็นเศษเว้ยได้ทองมันก็เป็นเศษอยู่ดีนะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นนะ นี่ไงเห็นไหมเศษเออกูบอกแล้วมันได้ยากอยู่แล้วผมเปิดเอาเก็บหินฟ้านะครับผมเออเปิดเก็บหินฟ้าไปไม่น่าไม่น่ามีอะไรหรอก เฮ้ยทองอีกแล้ววะเฮ้ยทองบ่อยเว้ย ดูซิว่าใช่ไหมถ้าถ้าได้นี่คือฟุกมากเลยนะเพราะผมก็เคยได้วัตถุโบราณสีทองแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะครับผมปกติได้แต่เศษนะ เนี่ยเห็นไหมมันก็ได้เศษอย่างนี้แหละนะครับปกติโอเค เปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้ อ่ะนี่ม่วงยับโอเคม่วงยับม่วงยับ ขอเศษอุ้ยอ่าโอเคได้ธนูโอเคได้ธนูมา ขอเศษหน่อยดีเศษฟ้าโอ้ยได้น้อยจังวะโอเค อ่ะสุดท้ายละยี่สิบเอ้ยได้ทองอีกแล้วอ่ะเฮ้ยทองมาบ่อยนะเนี่ย อ่ะโอเคไม่ต้องเขียนเริ่มเลย โอเคประมาณนี้เนาะกาชาอสูร อันนี้ ไม่เอาเนาะไม่เอาไม่เปิดหาดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไปเปิดพวกตู้ rate up ดีกว่าเนาะ อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปลอง test กวินนิเวียกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเธอเก่งหรือไม่เก่งหรือเก่งประมาณไหนเนาะแต่ผมบอกได้เลยทีเดียวนะครับว่าเก่งแน่นอนคืออ่านจาก skill แล้วเนี่ยยังไงก็เก่งเว้ยไม่เป็นแทงนะเว้ยคือ ทีมจักรพรรดิตอนนี้นะครับผมขาดอะไรขาดแท้งนั่นเองนะครับซึ่งถ้ามีแท้งอย่างกวินิเวียเข้ามาเสริมทัพนี่ น่าจะเก่งพอสมควรเลยนะครับผมเออเดี๋ยวนะอาวุธอยู่ไหนวะอาวุธอยู่นี่ อ่ะมา เราไปชิมจักรพรรดินะครับผมเดี๋ยวเอากริฟออกแล้วเพราะว่ากริฟเนี่ยมันไม่ใช่แท้งขนาดนั้นนะครับผมกริฟผมมองว่ามันมันก็เป็นแท้งแหละสำหรับคนที่ไม่มีแท้งใช้นะครับกริฟก็ยังเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เอาไปแท้งได้นะแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับผมถ้ามีกวินิเวียก็ใช้กวินิเวียดีกว่านะครับผมไปกับทีมจักรพรรดิเนาะ นี่ เอากริฟออกเลยนะครับเปลี่ยน เปลี่ยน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  นี่กวินนีเวียเนี่ยรวมเป็นแท้งมากกว่าแล้วก็ลองเอามาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็นี่กวินนีเวีย combo กับแบนชีจะเกิดอะไรขึ้นอยากรู้ไหมคือกวินนีเวียมันโอนย้ายมันมันมันให้เพื่อนรับ damage และโอนย้ายมาตัวเองไงแต่แบนชีมันจะเป็นการเพิ่มป้องกันให้ด้วยเฮ้ย combo แบนชีกับกวินนีเวียนี่น่าจะเอ้ยน่าจะน่าจะ work เว้ยเออเอาจริงๆนะน่าน่าจะ work มากนะฮะ น่าสนใจปะล่ะเออตอนนี้ตอนนี้เริ่มน่าสนใจยังนะผู้ชมผมว่ามันน่าสนใจโคตรๆเลยนะ เอ้ยโอ้ เอ้อันนี้แม่งก็ยังไม่ ชินสักทีหนึ่ง ลิงก์แม่งแต่ละตัวนะครับผมลิงก์มันก็แบบสิบแปดเท่ากันเนาะ อันนี้โอเคลิงก์บวก ไอเคียนบวกโอเค เฟลลีไม่บวกกิฟบวกหมื่นสองหมื่นกว่านีสบวกไม่บวก แซด โอเคกิฟบวกเยอะ โอ้บวกห้าหมื่นเลยเว้ยโอเค อุ้ยอันนี้บวกเยอะกว่าเดิมอีก อันนี้ก็ต้องลอง โอเคนี้บวก ลองหยิบหยิบใส่ดูมั่วๆนะครับผมมันอาจจะบวกเยอะก็ได้นะ ถ้าใครใครจะไปรู้ล่ะ โหยี่สิบลิงก์เลยเหรอยี่สิบเลยเหรอวะเยอะนะเว้ย อันนี้บวก ไม่บวกเว้ย โอเคอย่างนี้ก็แล้วกันโอ้ยี่สิบเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรา อ่าอันนี้ตาตาโจมตีตาโจมตี เอช พี ฮ่าอยากเอาตาป้องกันไปใส่เทนว่ะจริงๆนะตอนเนี้ย มันมันโอนได้มาวะอยากโอนมากเลยอะ อ่ะใช้วิธีบ้านๆแล้วกันนะครับผม นี่คือวิธีบ้านๆเปลี่ยนอย่างนี้เลย แล้วก็ไนติงเกล โอเค แล้วก็มาจัดทับอีกนิดนึงนะครับผมมาเปลี่ยนนิดหน่อย เขียนนี่คืออยากได้ประมาณนี้ ทีนี้ตาป้องกันก็น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอ่ะโอเคป้องกันมาแล้วอ่ะโอเคนะครับผม มาไปลองเทสกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันแทงได้ดีขนาดไหนกับด่านที่ผมยังไม่สามสิบดาว เพราะว่าด่านนี้เนี่ยแม่งตีหนาตีหนักตีถึกตีแรงบอกเลยว่าแม่งติดมานานมากถ้าผ่านได้คือกูขอบคุณเอาสามดาวเลยดีกว่า มาอันติแปะ กูเฮ้ยแรงแล้วเนี่ยมึงเป็นแทงจริงปะเนี่ยสองสองสองพันเคเลยเหรอ เดี๋ยวนะ มึงมึงมั่นใจนะว่ามึงคือแทงอะ อ๋อ buff กวินิเวียคือ buff ให้แถวหลังทุกตัวนะครับผมอย่างที่เห็นกันนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวโอเค buff แถวหลังทุกตัวอย่างนี้นะครับผมน่าจะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะ เออมันแต่อย่างนี้ดีวะเออนานๆทีเออวะน่าสนใจปะเนี่ยผมเลยบอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเปิดหาแล้วแม่งคุ้มแล้วแหละเอาจริงๆกวินิเวียถ้าใครไม่เปิดหาคือแบบแม่งพลาดแม่งโคตรพลาดเลยเว้ยเอาจริงๆนะ จากใจผมนะครับผมเปิดหาเหอะจริงๆกวินิเวียแม่งคุ้มค่าที่จะเปิดเว้ย มันคือความคุ้มค่าที่แบบคุ้มอะพูดไม่พูดเท่าไหร่ผมก็บอกว่าคุ้มนะครับผมยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้ว อันนี้ฟันแถวล่างหรือแถวหลังหรือทุกตัวปะแถวหน้าโดโรธีอุ้ยโดโรธีโดนเจ็บเหมือนกันนะ ฟันเป็นไม้กางเขนก็คือรูปบวกนะครับผมโอเค ในอู้ในไล่ในล่าก็เจ๋งว่ะในล่าก็ยังก็ยังเจ๋งอยู่ยิงแรงมาก มานี่สิงล่างไปสิงล่างเพิ่มป้องกัน จะนี่เผาปุ๊บสิงล่างไปเลยสิงล่างกวินิเวียนี่ไงได้สิงแล้วกวินิเวียผมก็จะถึกไปอีกนะครับผมเนื่องจากว่ามี buff บัญชีนะครับโอ้โห แท้งตัวนี้เนี่ย มากความสามารถมากนะครับโอ้โหแล้วดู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  โอ้โหรับและตีนได้ดีมากเลยนะเว้ยเจ๋งว่ะผมเริ่มชอบตัวละครตัวนี้แล้วสิกวินิเวีย ฉันฉันว่าเธอนี่มันเป็นตัวละครที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะ โห เชี่ยยังถือยังอยู่อีกเหรอกวินิเวียเลือดแทบไม่ลดเลยนะนี่คือความเก่งระดับแค่ศูนย์ดาวนะครับผมแบบศูนย์ดาวแบบเพียวๆเลยนะ ยังโหดขนาดเนี้ยอุ้ยโนโรทีไปแล้วโอเคไม่ไม่ใช่โนโรทีสิอ่า อ่าใครนะอออเดออเดเอออเดไปแล้ว โอเคว่ะ ชื่นชมชื่นชมมากเลยว่าเก่งแน่ๆนะฮะกวินิเวีย โห ผมไม่เคยปลื้มขนาดนี้มาก่อนเลยแบบนี่เป็นครั้งแรกที่ผมปลาบปลื้มในตัวละครตัวนึงมากๆเลยนะครับผมเหมือนแบนชีอ่ะแบนชีผมก็ปลาบปลื้มมากเพราะว่ามันเก่งนะ โอ้นอกจากจะเป็นแทงแล้วมึงยังทำ damage ได้อะคิดดูแล้วกัน คิดดูดิมึงทั้งแทงทั้งทำ damage อ่ะแบบมากความสามารถเกินไปแล้วอ่ะโหดเกินบางที ดูดิยังยืนอยู่อีกนะมันยังไม่ตายนะเว้ยยังยืนอ่ะแบบกูยืนหนามากอ่ะโอ้โห โหดเกิน ใครที่คิดว่าจะเปิดหาดีไหมนะครับผมดูคลิปนี้ไว้เป็นตัวอย่างนะครับว่ามันควรเปิดไหมผมบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่ามันควรเปิดหาอย่างยิ่งเลย ควรแน่นอนยังไงมันก็ต้องเปิดเว้ยใครไม่เปิดคือมึงพลาดแล้วแหละตัวละครดีขนาดนี้ไม่เปิดได้ไงลองใน พี วี พี เลยดีกว่า พี วี พี มันจะเห็นภาพได้ชัดเจนสุดนะครับผม อ่ะไอคนเวนเนี่ยติดมานานแล้วกูยังไม่ผ่านมันสักทีหนึ่งขอลองซัดกันหน่อยเถอะว่าถึงค่าพลังแม่งจะห่างกันมากนะครับผมแต่ผมก็ยังแพ้เขาอยู่ดีนะครับก็ดูซิว่ากูจะชนะมึงได้อย่างนะครับผมรอดูดิ กูอยากซัดหน้ามึงมานานแล้วกูติดมึงมานานมากนะฮะ กูลิมันดาวเยอะด้วยแหละอีกอย่างที่ผมแพ้ก็เพราะกูลิมันนะครับเพราะว่าแม่งปาแรงมากเลย เนี่ยดูดิ อ่ะกวินิเวียจัดการ อุ้ยสองพันพันแปดร้อยเคมึงเป็นแท้งจริงปะเนี่ยโอ้โหโคตรแรง เห็นป่ะโอ้โหออเดย์กูก็ฮิวแถวหลังให้ แล้วยังมี buff กวินิเวีย โอ้ my god โหดไปไหนวะเนี่ย นี่ไนล่าปัง สามพันสี่ร้อยเค แรงว่าล่ะมังกรพ่นไฟอีกว้าตูมนี่ ห้าพันสี่ร้อยเค เอาเรื่องว่าล่ะ อันนี้ตีทุกตัวนะครับผมแต่แถวหลังกูจะไม่รับ damage เลยแถวหลังกูจะไม่รับ damage เลยเพราะกวินิเวียกูรับหมดรับจบ ทุกอย่าง ตีมาเลยตีมาทุกอย่างยัดมากวินิเวียกูรับหมดไม่สนลูกใครนี่เห็นป่ะแถวหลังแม่งแทบไม่ได้รับ damage เลยเว้ยเพราะว่ามี buff กวินิเวียอยู่โคตรเจ๋งว่ะเจ๋งจริง โอ้โหบัญชีบัญชีแม่งก็ยังเป็นตัวละครที่แรงอยู่บนยังค่ำนะเว้ยเอาจริงป่ะ ลีเวียมา มาปาหอกเลย come on ฉันพร้อมที่จะสู้กับทุกคนที่ขวางหน้าพร้อมตบอ่ะบอกเลย นั่นนี่เกียว แป้งผ่าลงหัวแล้วดีปั๊บไป แต่โมลีมันแรงเว้ยอย่างแรกเลยคือโมลีแรงแน่นอน สองพันหนึ่งร้อยเค อุ้ยแรงเว้ยแรงเว้ยแรงอยู่อู้โหตีติด critical อีก อืมโดโรที buff ไหวปะวะ มันมีจอกอะดิจอกมันฮิวมันฮิวสามตัวเลยจอกอะ กงล้อเผาไหม้ บึ้งสองพันห้าโอ้โห ขอขออย่างเดียวคือโมลีแม่งตายเว้ยถ้าโมลีมันตายก็มีสิทธิ์ชนะนะเว้ย ไนล่าโมลิเอาโมลิก่อนเลยไนล่า สวยโอเคโมลิตายแล้ว มาชนแบ้งสองพันหก นกชนแบ้ง สองพันเค โอเคแรงอยู่ เฮ้ยบัญชีมา ต่อเนื่องนะครับผมบัญชีแม่งแทบไม่ได้รับ damage เลยเว้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งล่างไงโหสิ่งล่างบัญชีมันก็โกงอยู่วันยังค่ำอ่ะแม่งโกงจริง ผมคิดภาพคนได้กวินนิเวียแบบดาวเต็มไม่ออกเลยนะเว้ยว่ามันจะโหดแค่ไหนอ่ะแค่นี้มันก็โหดแล้วนะเอาจริงป่ะ คือ โหดมากอ่ะโหดเกินอ่ะ ไนติงเกลดูดิเลือดติ่งหนึ่งอ่ะแค่ติ่งหนึ่งยังอยู่อ่ะยังจะอยู่นะเว้ยไนติงเกลอ่ะ มีสิทธิ์ชนะนะครับผมถ้ากวินิเวียผมยังยืนอยู่แล้วก็ไนติงเกลไม่ตายนะ กูรีปามา ไนติงเกลกูไปหวานแล้ว <laughs> โอ้โดนทีไปด้วยเหรอโอ้ชิต เหลือบัญชีแล้วก็กวินิเวียนะครับตอนนี้เหลือสองตัวที่ทำที่ยังอยู่แล้วก็มีออเดย์ออเดย์น่าจะไปในไม่ช้าแล้วแหละ ในล่าก็ยังยืนนะในในล่ายังเขอยู่ในล่าบอกว่าฉันยังอยู่นะ ดูเลือดสิเหลือติ่งหนึ่งอ่ะแค่ติ่งหนึ่งจริงๆนะเว้ยยังจะรอดเหรอวะ เรียบร้อยโอเคนี่นะครับคือความต่างของดาวเว้ยถึงคุณจะค่าพลังน้อยในเกมนี้สักเท่าไหร่ก็ตามนะครับผมแต่ถ้าดาวคุณเยอะกว่าคุณก็มีสิทธิชนะสูงกว่านะครับผม อ่ะ ดูจากสภาพแล้วผมน่าจะแพ้นะครับถ้ากวินิเวียยังไม่ ulti ก็น่าจะแพ้ได้ง่ายๆเลย แล้วก็บัญชีถ้าบัญชียังไม่ไปสิงอ่ะก็นะรู้เรื่องเลย กุริโอ้ตายแล้วเออกุนิเวียถ้าโดนกุริปาน่าจะไม่เหลือนะครับผมน่าจะไปหวัน อุ้ยศูนย์ศูนย์ damage เป็นไงอุ้ยเท่เจ๋ง ฟันนี่ฟันติดขี้ด้วยเป็นไงนี่ไงสองพันสองร้อยเคหายสอง เอ้ยยังมีหวังยังมีหวังนะเนี่ย ถ้าสมมุติว่าบัญชีไปสิงกวินิเวียได้เนี่ยยังยังมีหวังที่จะชนะได้อยู่นะครับผม บัญชีลูกไปไปสิงเร็ว ก่อนที่มันจะฆ่ากูเนี่ยบัญชี come on let's go อ้าวไปแล้วเหรอบัญชีกูไปหวันซะแล้ว เอ้ย ไม่ใช่บัญชีไปหวันสิกวินิเวียไปหวันนะครับผมโอเคน่าจะรู้ผลแพ้ชนะแล้วนะครับว่าตอนนี้ใครจะชนะเขาแน่นอนเพราะว่าบัญชีทำ damage ไม่ได้มากพอนะครับผมก็จบละเนี่ยเห็นไหม เก่งแค่ไหนแต่ถ้าดาวแม่งเยอะกว่ากูก็แพ้อยู่ดีนะครับไม่ใช่สิถึงค่าพลังคุณจะเยอะแค่ไหนก็ตามนะครับผมแต่ถ้าศัตรูดาวเยอะกว่าคุณก็แพ้อยู่ดีนะครับผมนี่คือความต่างของดาวเว้ยใครดาวเยอะกว่าชนะนะครับผมใครดาวน้อยกว่าก็แพ้ไปนะครับนี่คือสัจธรรมของโลกใบนี้นะครับผม โอเค ก็ showcase เรียบร้อยนะครับกับกวินิเวียเนี่ยเห็นปะว่าความน่าเปิดหาของแม่งอะเก่งมันมันน่าเปิดมากเลยนะครับผมแล้วก็รู้ผมรู้สึกว่าเหมือนอ่าน skill ของเธอผิดด้วยนะ เดี๋ยวต้องไปเช็ค skill ของเธอใหม่นะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะ ไอ้ตรงเลือดเลือดมากกว่าห้าสิบหรือต่ำกว่าห้าสิบนี่แหละต้องเช็คแป๊บหนึ่งนะ เปอร์เปอร์เซ็นต์ เอช พี ไม่ต่ำกว่าห้า เปอร์เซ็นต์ฮะ เดี๋ยว อ๋อเก็บมังกรคือเปอร์เซ็นต์ เอช พี ไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ย้าย damage ก็คือเมื่อเลือดมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ย้าย damage มาให้กวินิเวีย หัวใจมังกรเปอร์เซ็นต์เลือดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นกระตุ้นแล้วจะลบเอฟเฟกต์ดังกล่าว และฟื้นค่า เอช พี ทั้งหมด อืมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็นะไอ้ตรงที่ย้ายรับย้ายเอา damage ที่เพื่อนได้รับมาให้ตัวเองเนี่ยก็ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับผมแต่ก็ประมาณนั้นแหละเออรับ damage แทนเพื่อนนะครับผมกวินิเวียเนาะถึงจะอ่านผิดเป็นนิดนึงก็เถอะนะ โอ้ขึ้นมาใหม่พอดีไป โอเค ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการเปิดกาชาหากวินิเวียก็ showcase ไปในตัวนะครับผมใครอยากเปิดก็เปิดเลยบอกเลยนะว่าครับว่าคุ้มแน่นอนตัวเนี้ยคุ้มค่าในการเปิดหาอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นแท้งเว้ยซึ่งจักรพรรดิมันขาดแท้งอยู่พอดีไงเอาเนี่ยเปิดกวินิเวียไปเป็นแท้งในจักรพรรดิคือโคตร work อะ work ชิบหายอะ ก็ประมาณนี้นะครับผมกับการ showcase กวินิเวียนะครับ โอ้โห รู้สึกภูมิใจว่ะแม่งก็แบบเก่งอะ คือความเก่งนี่คือแบบเกิน limit จริงๆนะให้ประมาณแบบล้านเลยเว้ย ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการเปิดกาชาหากวินิเวียนะครับ ใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ